อยากได้รถมือเดียวไหมล่ะ มาดูกับหนูได้นะ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
เปิดตัวคันแรกด้วย Toyota Camry 2.0G รถปี 2010 ครับ เป็นรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ เข้าศูนย์ตลอด อันนี้ดีเลยครับ เช็คง่ายก็ลองตรวจสอบดูครับ เครื่องยนต์เดิม 2.0 ไม่เคยติดแก๊สครับคันนี้ ก็เหมาะสำหรับสายที่ไม่ต้องการแก๊สนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งสายที่ต้องการแก๊สจริงๆแล้วก็ค่อยเอาไปติดอีกทีหนึ่งก็คือจะได้เครื่องที่สดใหม่กว่านะครับ เกียร์ออโต้ช่วงล่างแน่น ยาง Pirelli 22 ครับ สีสันสวยรอบคัน รถเดิมไม่เคยชนครับ ภายในเดิมโรงงาน คอนโซลสวยเดิม เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีแอร์แบ็กพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบ็กคู่หน้า ระบบเบรก ABS เอกสารครบโอน ภาษีปี 68 ครับ คันนี้นี่ที่เอามาให้ดูนี่ก็เพราะว่าอย่างแรกก็คือเป็นรถปี 2010 ที่ราคาโอเค แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊ส สภาพโดยรวมถือว่าโอเคครับ แต่อันนี้ต้องไปดูรถตัวจริงกันดูเอานะครับ ที่สำคัญก็คือเหมาะสำหรับคนที่สนใจเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ครับ ว่าคันนี้เจ้าของระบุไว้ว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็จัดได้ถึง 220,000 ก็น่าจะเป็นจุดสนใจสำหรับหลายๆท่านนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนจากเจ้าของครับ เพื่อจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆของรถให้ครบถ้วนครับ เจ้าของลงรูปไว้เยอะก็ลองเปรียบเทียบกันดูครับ เสร็จแล้วขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนครับ ไปดูรถตัวจริงได้ที่ร้านอาหารครัวสมรบางแวกพุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพมหานครครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Prius 1.8 Hybrid กันนะครับ รถปี 2012 ครับคันนี้ มือเดียวป้ายแดงเป็นตัว TRD นะครับ เครื่องดีสมบูรณ์ เกียร์ไฟฟ้า ECVT ครับ กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ไฟตัดหมอกเซ็นทรัลล็อกมีปุ่ม Push Start แอร์ดิจิตอลกุญแจ 2 ดอก แอร์แบ็ก ABS เบาะหนังพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control ครับ เอกสารพร้อมโอน ราคาที่เปิดไว้ 199,000 บาทครับ ก็ต่อรองกันที่หน้ารถเลยครับ อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ สิ่งที่ต้องสอบถามก็คือแบตไฮบริดนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วเปลี่ยนมาหรือยัง เพราะคันนี้ปี 2012 จริงๆแล้วควรจะต้องเปลี่ยนแล้วมั้งครับ อันนี้ก็เช็คดูกันให้ดีๆนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงครับ ขอดูเล่มด้วยครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนให้ชัดเจนครับ ค่อยไปดูรถตัวจริง รถอยู่นนทบุรีครับคันนี้ ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6e โฉม Minor Change รถปี 2010 ครับ เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เครื่องยนต์ 1.6 1,600 ซีซีครับ เกียร์อัตโนมัติ ติดแก๊ส CNG จากโรงงานนะครับ ประหยัดมากก็นับปีเลยครับ ก็คือ 15 ปีละ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี บอดี้สวย รถมีประกันชั้น 3 ภาษีปี 69 เล่มพร้อมโอน ราคาที่เปิดไว้คือ 99,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันก่อนที่จะไปดูรถตัวจริงนะครับ เพื่อรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ครับ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนกันก่อนครับ ไปดูรถตัวจริงได้ที่บางบัวทองนนทบุรีครับ ตรวจสอบรถและเอกสารเรียบร้อยแล้ว ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Vios ครับ 1.5J รถปี 2014 ครับ มือเดียวออกห้าง เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 1,500 ซีซีครับ เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ 181,000 กว่าโลนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์ดี ภายในสวย ช่วงล่างสมบูรณ์รถขับดีมาก เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ก็คือจัดได้เต็มนั่นแหละครับ อันนี้ก็ต้องไปสอบถามไปพูดคุยกับเจ้าของกันดูนะครับ อันดับแรกก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ ดูว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนให้ชัดเจนแล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 179,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานครครับคันนี้ ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ID Line ของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Nissan Almera ครับ รถปี 2013 มือเดียวครับ ผู้หญิงใช้เครื่อง 1,200 ซีซี สีขาวเกียร์ออโต้ แม็กขอบ 15 ชุดแต่งครบ รถสวยพร้อมใช้งาน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนเลยครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆผ่านวิดีโอคอลครับติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ รายละเอียดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปีภาษีเท่าไหร่อะไรยังไงก็สอบถามหรือดูในเล่มดูให้ครบถ้วนครับ แล้วก็ดูรายละเอียดของรถให้ครบถ้วน ตรงปกหรือไม่ จะได้รู้ว่าเราเหมาะสมที่จะไปดูกันหรือไม่นะครับ ราคาที่เปิดไว้คือ 99,000 บาทครับ คันนี้รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ หลังจากที่วิดีโอคอลแล้วก็ไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถและเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้น ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Toyota Vios 1.5 รถปีช่วง 2014 ในเมืองอัตราสิ้นเปลือง 13-15 กิโลลิตร นอกเมือง 16-18 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมก็ 14-16 กิโลลิตร ก็ถือว่าเป็น รถที่ประหยัดอยู่ประมาณนึงครับก็ไปเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆกันดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ แล้วก็ทิปเทคนิคที่จะเสริมเพิ่มเติมเข้ามาให้ทุกวันเช่นกันครับ